เจ๊ หาอะไรกันคะ เสือจอย ใส่
นี่ไง ไข่มันน่ะ
มันต้องเขี่ยเนาะ ไม่หัวโผล่ ไหนไหน แม่ดาใส่ แม่ดาคือได้เยอะจัง
แม่ดาเห็นก่อนเพื่อนวันนี้นะ
หากัน เขี่ยช่วยกันเขี่ย โชคดีจัง ดอกแรกของปี 65 นะคะ นี่ไง สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง อุปกรณ์ ง่าย หันมาทางหลังเขาเหยียบหัวมันหักหมดเลยเจ้าเอ้ย หันมาข้างหลังเหยียบหัวมันหักหมดแล้ว หาก่อน เจออีกแล้วทุกคน ไข่นี่ไง สองไข่ ต้องหาอีก แถวนี้แหละ โอ้ กินลั่นป่าเลย แล้วจนว่า
ได้จนว่ามีดอกเดียว
เออ เพิ่งได้หลายๆ โอ้ เห็ดปวกหั่นนะ พาลินีผัดผู้ ยังมีอยู่สามดอก สี่ดอก เอ้ย สามดอก สี่ดอก
ห่วง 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 ลูกที่บ่ปานใด
โอ้ โอ้ ตัดแล้ว
อยู่ลงตาได้
เออ เกือบไม่มาทางนี้ สองดอก สวยงามโอ้ยมีไข่ด้วย มีไข่ด้วย นี่ ฝนก็ตกเด้อทุกคนเด้อฝนก็ตกเปียกหมดแล้วพวก ทุกคน ปิดไว้บ่ายเขาไม่เอานี่ หลายขนาดเลย ขนาดตีนเขายังบอกคิดเบิ่งไอ้เบิ่งตะกตาเขาเนาะไอ้แงว เห็ดผึ้งขม ใหญ่มาก ใหญ่สุด
จ้อยทางนี้กระขาวจ้อย
ขาวเห็ดเพิ่ง
ทางนี้ได้
เห็ดเพิ่งนี่ เห็ดเพิ่งนี่
เพิ่งยัง เอามา
ตาดีตายแท้ แค่ขับรถผ่านนี่ก็ได้ ถ่ายเริ่มกับบ่ทัน
ทีแรกตายบ่ ได้เห็น
มันอยู่ใส่แล้วสะ
บ่ได้เห็นปานเลยเจ้าก็สิแล่นเห็นหยัง
พี่เจ้ยเฮ็ดหยังอ่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว จอดรถได้วินาที อะไรไปกับไปแพ้เจ็บตีนปาก เอา
เพิ่งผมมาว่าจานนี่
เออ
ว้า เฮ้ย
ไอ้พวกอันนั้นหลังมันพนักข่าวปันนั้นบ่เห็นเพิ่งมันออกเหลือง
แล้วบ่ได้มีหมู่มาติยังหรอกเบิ่งใหม่เนาะ บ่ต้องพาเอาดอกกูบ่ไปเอาดอก
ฟ้าว่าอยู่ว่ามันฟ้ามือ
บ่ได้เห็น
โลกแฟนปานนี่
กูบ่ได้เห็น
ว่าไฟหายากนะได้คนมาหาเฮ็ดหา บ่ว่าเศร้าบ่ว่าเที่ยงบ่ว่าอะไร
เขาอยากหัวเด้ จับกล้องนำกับบ่ทัน
แสดงว่าป้านี่มันสิมี
ไปเฮาไป
เอาไหมล่ะ
มือใหม่บายบายบาย
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหม
กระดอดอก ปาดอีล็อกใหญ่ ใหญ่ยังแหง
มีอันเดียว
เปรียบเทียบกับอันเล็กดิ อันเล็กกับอันใหญ่สิโอ้โห
มันแก่มันกินไม่ได้
มันไม่ได้แก่ลูกมันอ่อน มันสมบูรณ์ได้น้ำ
ผ่าทุเรียนกินดีกว่าพี่โอ๊ค
โอ้ย โดนมือ สีไม่ค่อยเหลืองนะ แต่ในกล้องสีไม่เหลือง แต่ว่าในนี้สีเหลือง โอเค ได้อยู่
ตาไปไหน
ตาไปแล้วเช้านี้
ตาไปไหน
ตาอยู่ในบ้าน